ชวนไอโดมมาเล่นน้ำฝนดีกว่า
เร็วๆเหอะกูเปียกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ฟ้าร้องกันนะมึง ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเฮ้ย
ฝนตกว่ะ ชวนไอโดมมาเล่นน้ำฝนดีกว่าไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว โด
ฮะ อะไร
ฝนตกอ่ะเล่นน้ำฝนกันไหม
อีกละ เดี๋ยวพี่ชาร์ปก็ว่าหรอก
มันอันตรายตรงไหนนะเล่นน้ำฝนก็จะไปถ่ายดีวีโอลง tiktok ซะหน่อยบรรยากาศมันได้ดิไอโดเร็ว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 
อะไร
กำลังสวยเลยถ่าย TikTok ให้หน่อย
โอ้มาเร็วเร็วเร็วรีบถ่าย
อ่ะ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  ถ่ายหน่อย
เออเอานะหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้โห เร็วๆอาร์ตกูเปียกเนี่ย
เดี๋ยวดิกำลังสวยเลย เดี๋ยวนะ ทำไมฝนมันแปลกๆวะ
อาร์ตเร็วๆเหอะกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงอีกนิดนึง
เฮ้ย ฟ้าร้องกันนะมึง
ฟ้าร้องก็ปล่อยมาดิวะ ไม่หา TikTok อ่ะขอนิดนึงดิ ว้าว ว้าว
เฮ้ย มันร้องแปลกๆว่ะ อาร์ตเร็วๆ ไม่เอาแล้วกูไม่ถ่ายให้มึงแล้วเฮ้ยกูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ฮะอะไรวะกูเล่นเองคนเดียวก็ได้วะ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยเป็นไร เฮ้ยอาร์ตเป็นไรเป็นอะไรเป็นไรเป็นอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อาร์ตเป็นไรเปล่า
อาร์ต อาร์ตเป็นไร อาร์ตเป็นไร ทำใจดีไว้อาร์ต
เฮ้ย
ผมผมจะให้โดถ่าย TikTok ไงมันไม่ได้ <coughs> ผมอ่ะ <coughs> มันก็เลยเกิดเรื่องแบบเสียขึ้นเลยพี่
เฮ้ย
ฟ้าเลยผ่า <coughs> เออไปโรงพยาบาลหน่อยพี่ กูจะไปฟ้องตำรวจไอ้โง่
ฮะกูไม่ตั้งใจกูไม่ทำ
ขึ้นลุกขึ้น โรงพยาบาลก่อน อ่ะ